ฝันย้อนกลับไปฝ้ายเป็นยังไงบ้าง
คือเขาเข้าใจว่าที่วัดเนี่ยจะมีต้นคำชะโนดอยู่นะคะแล้วปรากฏว่าในความฝันเนี่ยมีพญานาคเลื้อยมาเพื่อจะมาบอกว่า ในความฝันนะคะบอกว่าต้นคำชะโนดเนี้ยขอได้ไหมว่าอย่าให้ตัดคือเพราะตอนนั้นเนี่ยทางวัดเองเนี่ยค่ะมีแผนที่จะเหมือนปรับพื้นที่แล้วจะต้องตัดไม้กลายเป็นว่าในความฝันเนี่ยเหมือนกับมีคนมาบอกว่า
อย่าตัดคำชะโนด
อย่าตัดคำชะโนด
แล้วก็บอกกับเจ้าอาวาสนั่นคือช็อตที่หนึ่งเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเสร็จสับปั๊บเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นถามว่ามาเราบันทึกภาพเนี่ยมายังไงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอ้าวตำนานนะฮะการบันทึกภาพ
เมื่อ3 เดือนก่อนนะคะแต่ภาพเพิ่งหลุดมาเมื่อวานนี้มีพระกับลูกศิษย์วัดกำลังเดินก็คือตรวจความเรียบร้อยของวัดตอนกลางคืนตรวจรอบบ่อที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเห็นงูใหญ่ผุดขึ้นมาจากสระน้ำลักษณะเป็นเส้นเขาบอกว่างู
นี่งูเหรอ อ๋อ
ในสิ่งที่เขาเห็นเขาก็เลยรีบใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพคือด้วยตาเปล่าเนี่ยค่ะพอเห็นแล้วปุ๊บมันก็ฟุบขึ้นไปหายไปแต่ทั้งพระทั้งศิษย์เห็นด้วยกันทั้งคู่
อู้เหรอ โอ้เหรอ
แล้วหลังจากนั้นถามว่ามือถือถ่ายได้ไหมภาพที่ได้มั้นก็คือภาพที่เราเห็นไปเมื่อกี้นี้
โอ โอ้เหรอไหนดูภาพจริงเมื่อกี้นี่หน่อยแล้วเทียบกับสระถามว่าสระตรงนี้ขอดูต้นคำชะโนดด้วยทีมงานอ่ะไปดูต้นคำชะโนดหน่อยประเด็นก็คือชาวบ้านเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอต้นคำชะโนด
นี่เหรอต้นคำชะโนดอ๋อ
อ๋อ